มีรอยยิ้ม อารมณ์สดชื่นแจ่มใส ก้าวทันสังคมยุคใหม่ โลกออนไลน์ต้องพัฒนา
นั่น
อายุเป็นเพียงตัวเลข มันไม่ใช่ปัญหาหรอกเอ่ย
พูดนะ
บ่แม่นเท่าแล้วเท่าเลย ให้คนเขาได้เว้าได้ว่า <laughs> ชีวิตต้องมีความสุข สูงวัยแบบมีคุณค่า ขอบคุณกับกาลเวลาที่ให้มาถึงปัจจุบัน
นั่น ผู้สูงวัยใจเกินร้อยเพลงใหม่ล่าสุด
เอา บ่เป็นการเสียเวลาครับ ผมสิบ่ร้องเพลงช้าเด็ดขาดครับ ตอนนี้ผมมีแดนเซอร์แล้วนะครับ
ครับ
เปิดตำนานบักจอบหลอยครับ
อ๋อ เตรียมยาดมมานำเนี่ยเด้อ
อย่าลง
1669 พร้อม
อย่าลงห่านเนี่ย ไพ่ยาวหรอก เยอะเยอะ เสียงเสียง เมื่อตำนาน มันทรมานเหลือทน ทำดีนั้นบ่ได้ดุล มาเสียคน โดนเฮา คนเคยเจ้าชู้ นิสัยก็ยังคือเก่าอยู่นั้น บ่ตายก็บ่เศร้า ขอเปิดตำนาน บ่ย้านไผ โย เฮ้ย เฮ้ย โยก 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 เปิดตำนาน ขอเปิดตำนานอีกที เป็นคนดี ของเมียบ่ได้คือว่า คนเคยจอบหลอยถูก เขาเว้าบ่มีน้ำยา ก็กลับมาเปิดตำราอีกที ปิดตำนาน มันทรมานจริงนะ ต้องหลบหน้าตา บอกลาไปขาดกับดี อันนั้นลูกเมียเขายังบอกว่าเฮาดี เอาคิดเบิ่งดี สิเป็นผัวมันยังนอตำนาน เฮ้ยก็ยังระวังตัวเอาดี เคยก็ยังระวังตัวเอาดี ทำความดีไปก็พอสำหรับที่อดทนไปเฮ็ดหยัง เปิดตำนาน เทื่อนี้คักแฮงกว่าเก่า ไปว่าสัวซ้ำเฒ่า เชิญเว้าคอยมาฟัง ชีวิตเป็นของเจ้าของ บ่ต้องมาทุกข์ตามคำ โอ้ยอมไปแล้ว แต่ยังขาดใจบ่อยู่ ประสบการณ์ ที่เคยผ่านมาไม่น้อย บักจอบหลอย ฉายานี้ใครก็รู้ เป็นตำนาน มันมาที่เป็นตาอยู่ เอาคิดเบิ่งดู คนเคยเจ้าชู้คือเฮา คำเขาเว้าว่าเป็นตำนานไทยวัดเขาสร้าง คำเขาเว้าว่าเป็นตำนานไทยบ้านเขาสร้าง ยังบ่ได้ลงลาใจนั้นบ่ให้เศร้า เพื่อครอบครัว เห็นแก่ตัวได้เป็นต บนะอยู่เป็นข้า ที่ดีของลูกเมียเราแต่ชีวิตมันบ่เคยคิดไว้ดอกเขาเป็นให้กว่าเก่าบังเบียพันแทงได้ใจ เรื่องส่วนตัว ว่าเศร้าหัวมันอยู่นะ ก็กลับมาเป็นบักจอบไปรอบไปคงสิเป็นคนดี คือเก่าบ่ได้ เอาแต่มันสิเป็นไปเศร้าบ่ได้คนบ่ทันตายเศร้าบ่ได้ คนบ่ทันตาย รอรอยที่ไปหาคือปากรอรอยที่ไปหาคือปากขอตัวเรื่องรอที่ใครนับสุขเป็นหนังเรื่องยาวของอุสุขปฏิ เปิดเผยกันเสียทีมีไผกล้าผมบ่ หมอมันดงครับ ผมก็ดีเจคนข้างทาง มียาดมวะเตรียมพร้อม เกิดอย่างมากดิ ดูแลเด้อ เย็นคอปลาเข็งหามชุดเด้ออย่าหนีเด้อหนีบ่ได้โอ้ เฮ้ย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 โอ้ยหมอนี่ไหมไอ้ใส่ก็ สบาย เอาน้ำเปล่าเอาบ่ ยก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  ว่ายโดนๆเนี่ยสิได้ดีแดนเซอร์สาวสวยรุ่นนี้ ครับครับครับ งานกฐินมาเลยครับ สาว แดนเซอร์สาวสวย โรงเรียนผู้สว ครับ โดยท่านนายกตะการนะ จันหัวคนโตไป ป้าพ่อใหญ่ เห็นพรปลาเข็ง เจ้าไปอยู่ใส่หนอ ก็ได้ยินบ่ละป่าห้องเบ่งเบ่ง คือปล่อยให้ป่าพ่อใหญ่วังเวง ให้เป็นป่าเข็ง ลงห้วยเริ่มหอม ตอนกับคนบัดที่ไกลเดือนตกใจ เสด็จลงดอก ปีก่อน เอาเคยเปียกลา เริ่มเลิกบ่ที่สองเอาลอยลง อาจจำท่าปีไกลเดือนทอดดอก กินจนอิ่มท้องอยู่ดอกน้ำลา โอ้ ดี โอเดนอบังเอ้ยโอเดนอบังเอ้ย สอยสอย แข่งเอ้ยป่าเข่งเอ้ยเอ้ยดอกเจ้าสไลเลอถิ่นน้องหน้าท้อมน้ำหลุดอัง อุ้งเบอ ทำเอ้ยไประวังขี้ทะเล ระวังขี้ทะเลบนหนองนางดอกโนเบนบนคลองนางดอกโนเบน ลาเอ้ยลาเอ้ย เพ่งเอ้ยป่าเข่งเอ้ยเด้อน้องน้องน้ำคำมันดำปี ยานเตบี ของเจ้าเรา กูงามเอ้ย ลางเอ้ยน้ำมันโตซาแท้ มันโตมีบ่แพ้สไลทิ้งบ่เท้าขึ้นน้องฟังทิ้งบ่เท้าขึ้น ลาเอ้ยลาเอ้ย กับเกิดน้องเขาสา กับเกินมา ป่าคอใหญ่ น้ำเนา เด็ดตัวเจ้าว่า ไอ้สิงหาเราแล้วเราออกให้ มาลอยลองอยู่ดองน้ำใสใส ก่อนเจ้าที่กลายเป็นป่าเข่งดาวโอ้ สอยสอย สาวสำน้อยบ่ฮู้จักบ่คอ ฮู้จักแต่ป่าหยัง อันนี้สาวสำน้อยเด้ แพ่งเอ้ยป่าเข่งเอ้ยเด้อดองน้องน้ำคำมันดำปี ยานเตบี ของเจ้าเดา กูงามเอ้ย ทำเอ้ยนะมันเก่าสาดแท้ มันเก่ามีบ่แพ้สไลทิ้งบ่เท่าต้องฟังทิ้งบ่เท่าคืน ลาเอ้ยลาเอ้ย กับเกิดน้องเอาสา กับเกินมาหาป่าคอใหญ่ น้ำเนา เตโตเจ้า ไอ้สิงหาแล้วแล้วลาออกให้ มาลอยลองอยู่ดองน้ำใสใส ก่อนเจ้าที่กลายเป็นป่าเข่งเรา ก่อนเจ้าที่กลาย เป็นป่าเข่งเรา เมื่อเราบอกครับ โชคดีครับโชคดี อ๋อท่านสจ ผู้โดยสารทุกท่านโปรดอยู่ในความสงบ นั่นนั่นนั่นจะไปไหน นี่คือการปล้น โจรไม่มีสัจจะ หรือโจรปล้นรถทัวร์ ฟังเพลงนี้ก่อน มันปล้น มันเอาแต่ผู้สาว ผู้เฒ่าล่อเกือบตาย บักโจรมันมีสัจจะแล้ว มาเดินเรื่องนี้นั่งมีมาดรักที่โจรนั้นบนรถทัวร์คนน้องดาวตาบัวเห็นเรื่องสัวไม่กลัวความผิด บอกความวุ่นวายโจรใจร้ายอำมหิต การเกิดใหม่ถึงชีวิตตามเพลงเกสูมันผู้เอาตายผู้ชายกันถูกต้องผู้ยิ่งนะเอาคงจะต้องถูกจะสั่งมันเอาแบบนี้เอาเหมือนเกียรติโหงทักลาย คนบนรถทัวร์ก็กลัวแต่ติดวุ่นวายฟังเสียงโจรใจร้ายผู้เอาตายไม่ไหวนะ ใครมีเงินทองใส่แหวนถอดออกมาต้นน้ำของมีค่าจากบรรดากองจุดนี้ ผู้หญิงคมกับเจ็บเสียงใบไม้ทั้งไทยทั้งจบเหลือคุณยายคนเดียวเท่านั้นเอาอยู่ท่านั้นก็โจ คนตะโกนสั่งลูกน้องบนรถทัวร์ถ้ามีผู้หญิงหลงเหลือเอาตัวมาข่มขืนเดี๋ยวนี้ โชเฟอร์รถทัวร์เห็นยายกับแม่ด้วยความหวังขอร้องจะเว้นแก่ดีกลับถูกคุณยายแล้วใครมาวะ แล้วแต่คุณโจรเขาสิตัดสินใจปักโซเฟอร์ถอยออกไปอย่าทำให้มีปัญหา โอกาสไม่มีผู้หายาแต่เวลาว่า เรื่องของคุณโจรสูยามายกดีกว่าพอเสียแหงที่รอท่าได้คิวสุดท้ายอย่างดี โจมตีแล้วเห็นยายออกก็จะอีหอกันคือมาไฟแล้วก็จะเสียงบ้องลองพอแล้วโอ้แม่คุณยายสุดจะที่เกียดแท้กระปักโจรขี้ขาดเบาผสมก็เบาเป็นคิ้วบนเท่าเลยเพียงใจกันพอ สมนอเขาว่าโจรบ่มีสัจจะ ปักโจร ใส่บัวจะข่มขืนยายมันคือว่าข่มขืน เฮ้ย ก็ปานี่โจรกระจอก อย่าเสียใจยายเหลือรถถ้วยหาขั้นน้ำคนมาแล้วแต่คุณโจรเขาไม่ตัดสินใจปักโซเฟอร์ถอยออกไปอย่าทำให้มีปัญหา โอกาสไม่มีผู้หายากแต่เวลาว่า เรื่องของคุณโจรสูยามายกดีกว่าพอเสียแค่ที่รอท่าได้คิวสุดท้ายอย่างนี้ โจมตีแล้วเห็นยาย ก็จะอีล้อกันคือบอกไฟแล้วก็จะเสียงพวกร้อง พอแล้วโอ้เป็นผู้ยายสุดจะที่เกียดแรงกันปักโจรที่ขาดเบาผสมก็เบาเป็นคิ้วบนเท่าเลยเพียงใจกันพอ สมนอเขาว่าโจร บ่มีสัจจะเอเล สู่หมอบรรจงว่าอะไรเราจัดรายการคืนแรก มีเลขานั่งข้างๆมีความสุข ฮะ เดี๋ยวเสียเดี๋ยว ย่อมมาสั่น ครับ เนี่ย ยอมแล้วยอมแล้วครับขอบคุณหลายๆครับครับขอบคุณหลายครับ รักษาสุขภาพ ออกกำลังกายไว้ครับอย่าไปอยู่ผู้เดียวเด้อ เขามีกิจกรรมก็ออกมาเบิ่งบ้านเบิ่งเมืองเขาเนี่ยบ่เป็นรีอยู่เพื่อนถาดาแต่ลูกไผ่กับลูกเขย เว้าเล่นซื้อหรอกครับ
เบาเหรียญหรือเบาอยู่ดีฮะ
ในฐานะเป็นนายก
ผมย่านเพิ่นเป็นล่มผมเอาน้ำเป่าได้มึงหนึ่งหัน
โอ้ยรุ่นนี้บ่มีทาง
บ่มีทางบ่ครับ
บ่มีทางครับ
โอ้
เดี๋ยวฟังเพลงช้าๆเพื่อให้กำลังใจเนาะ
ครับ เพลงอย่างครับอาจารย์ ครับ
ทุกคนย่อม มีความ คิดและก็มี เขาเรียกว่ามีอนาคตและมีความหวังฉะนั้นบทเพลงเพลงนี้ฝากให้คุณมีความหวังนะครับขาดเธอขาดใจครับ
ครับ ครับ ขาดเธอขาดใจ
ท่านสสชีมาห้องเพลงหรอคุณ
<laughs>
ขาด เสียงวงไหนนะคุณ วงไหนนะคุณนี่วงอยู่อ่ะ
หนังบักตื้อหนังบักตื้อ
อ๋อ ขาดเธอขาดใจครับ ขอบคุณพี่น้องที่มาร่วมงานกฐินด้วยครับ ท่านที่เดินทางกลับบ้านก็ขอให้เดินทางกลับบ้านด้วยความปลอดภัย มาได้บุญแล้วก็เมื่อ เอ็นกายลงนอนกอดหมอนเคียงร่างคิดเห็นหน้า ลง สุดอ้างว้างหัวใจอาวรณ์ เห็นหมอนใบเก่า ที่เจ้านั้นเคยเป็นนอน บัดนี้ไม่ งามงอน เขาจรหนีจากเจ้า ไป บนเตียงเคยมีตอนนี้ยังหา คลายหนาวใครหาคิดถึงเรื่องราวแทบขาดใจ เจ้าจากพี่ ทิ้งไว้แต่รอยอาลัย ตั้งแต่เธอจากไป รู้ไหมไรปวดระบม คนเลยคนรักเคยนอนร่วมห้อง เหลือภาพความหลังใครบอก สุดมนมองคร่ำครวญรักผม หรือพอ รักใคร เลือเราผู้เคยเชื่อ พี่เองก็คงสิ้นลม ตรองตรงต้องขาดใจตาย ตกคืนกลับมาสู่รังรักเรา ที่นั้นต้องการเพียงเจ้าห้องนอนวันเก่า ที่เคย กาย มันเหมือนเดิม เป็นสุดที่รักของเธอ ตราบชั่ว มาลายหาดังเคียงกายที่คงสิ้นลม ขาดเธอ ขาดใจ ขาดใครทุกคนก็ไม่ได้ หมอมันโดงก็ยังอยู่
ขอบคุณนะครับนะ
บ๊ายบาย อิ่มบ่เรากินเขาอิ่มบ่เรา อิ่มบ่
ผู้ใดที่จับมือครับเฉลิมพลมาแล้วครับมาแล้ว
ตกคืนกลับมาสู่รังรักเรา พี่นั้นต้องการพี่เรื่องยาวห้องนอนเก่า ที่เคยเป็นกัน ไอ้มันเหมือนเดิม
เป็นสุขที่รักของ หากชั่ว สลาย
ขาดดังเคียงกาย ที่ของสิ้นลม
แต่ก่อนเนี่ยไปแสดงหนังน้ำกันมนต์รักลำน้ำชี
มนต์รักน้ำชี
นี่
มนต์รักน้ำเพลงโอ้
พี่ คุณนายคำปนอยู่ไหนเนาะคุณนายคำปน
คุณได้
คุณนายคำปนก็ไปแสดงหนังน้ำกันนะ
คุณนายสุบน
คุณนายจันทนาก็ไป
คุณได้สุวรรณท่าบ่
คำปนอยู่ไหนเนาะคำปนตัวจริงอยู่ไหนเนาะคำปนตัวจริง
ตัวจริงไปใช่หรอ
พูดไปแสดงหนังน้ำพนว่า
โอ้
ขึ้นฮอดเฉลิมพลมาแล้วมอบรางวัลเลยนี่มาเลย
มาแมนบอกแล้วสิมาบอกเพื่อนสิมาเบิ่งซื่อ
แม่นี่โอ้ตอนนี้เราฟูฟ้าเลยคำปนของแท้เลย้
โอ สุดยอดครับ พ่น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 
คันมีทองอยู่แขนนี่ของแท้ นี่เราเป็นลูกศิษย์เตียขี้หมงตัวจริงเลยนี่ บ้านประโยชน์ได้สาขาเรา
แมนหลีตัวเราถือเงินมาตัวนั้น
นั่น อ้าวมา
หมอมันดง เราก็จะหมอบติดอยู่
นี่มา พี่นักร้องน้องนักเลง
ใช่โอ้พี่นักร้องน้องนักเลงโอ้ขอบคุณหลายๆครับครับ ครับ ครับ ครับโอลินดาครับขอบคุณมากโอ
เอามอ้บ 5,000 บาทเลย
ยสาธุ สาธุมอบมาให้มือเดียวเด้อขอให้คุณพี่ มีอานิสงส์หลายๆนะครับเด้อ ให้มา1,000ก็ได้1,000ให้มา2,000ก็ได้200,000 2 ล้านนะครับสาธุ
เอามาอีกแล้วนายกตะ
ท่านนายกไม่นะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตำบลเกษมครับมหานายกเฉลิมพล นายกก็ เป้า
โอ้ในร้านนึงเนาะเอาไปรถครับ
นายกสะพือ นายกสะพือนายกไรทอง นายกเริ่มไรทอง
เอา เบิ่งกันนะเพื่อนร่วมอาชีพกันนายก
นี่นายกร่วมกันวะนี่นายกร่วมกันวะนี่
นายกแล้วกันครับครับขอบคุณครับขอบคุณ
อันนี้ นายกเริ่มนายกเริ่ม
ครับขอบคุณครับนายกพินบ่มาบ่ทางการนี่ นายกพิน
มา
บ่เมื่อเราบ่
ไปแล้วบอก
เนี่ยคือว่าสิมาบอกแล้ววันคือบ่มา ว่าไป โอ้ยเอา ยาวเอาท้ายลูกกันครับ เอาเช็คเปิดไอ้รอเมียพี่ผมก่อนแล้วสิเมื่อนี่เอา
เอายัง อ้าว
ลังหาเรามีความขืนได้ทาง
เปิดรอบเมียมีเผลอมาสิล่องร่วมกันเนี่ย
ขยับมาพี่ครับขยับมาพี่นายกขยับมาพี่ เพลง
เจ้าของรถโตโยต้าปผ5548อุบลไปที่รถท่านด้วยนะครับ พี่น้องออกมาได้ครับสอเสือ สอสลา7854กทม2คันนะครับเด้อ
คนรอที่บ้านจะหาทาง แวะไป แล้วทางคุณพ่อ ใครเห็นใจ
คนมีเมีย ผู้จอบลอยสิลงมา
อยากจะบ่ใจเท่านั้น
รอว่านานเด้อน้อง นายกเผอเจอกันไหม ครับ
ยานบ่ใจเท่านั้นมาเบา ให้ขึ้นหลายดีรอ สอสอพี่เอ๋ย ขอบคุณทีมงานนายกนะครับ ขอให้งบประมาณมาอุดหนุนหลายๆครับ ขอบคุณ พี่น้องเพื่อไทยทุกท่านนะฮะหวังว่าอยู่ดีเต็มอยู่เนาะโอเคครับ
เอาหางเครื่องเห็นไหมเนี่ยหางเครื่อง
หางเครื่องเนี่ยเขานอนหมดหรอ เห็นใจคนมีเมีย
เสียปัญหาทุกวัน จะแบ่งปัน เวลาไปหา3 วันเธอก็รู้
ว่าพี่รักเจ้าเพียงใด
เฝ้าห่วงใยอยู่ทุกวันเวลา เรื่องภรรยาไม่ใช่กลัว เรื่องครอบครัวให้เกียรติเขาเป็นธรรมดา รอหน่อยนะพี่จะไปหา ที่รักจ๋า
มีคนร้องเพลงแค่
น้อยใจ
จะเอ๋พี่ก็ยังไม่เจ้า จะเอ๋พี่ก็ยังไม่เจ้าบ่เคยป่าเคยพออดจะไปขอเวลาพี่บังข้างน้องอยากเอาคอยและเจ้าโหกันแค่สองคนรักกันมาอนันต์บ่จะมีร้อยลาว จอมเสียสาว
ไม่ให้แก่ใคร ทั้งที่รู้อยู่แก่ใจ ว่าไอ้มีเมียแล้วยังอุตส่าห์ให้โอกาสแมว ชื่นชมแล้วลดรักไม่จาง
บางคืนนอนหัวใจโศกเศร้า เก็บถึงเจ้าตอนกอดเมียกอดลูก
ลึกซึ้งด้วยความพันผูกรักเมียรักลูกแล้วยังเป็นห่วงเธอ
บางขึ้นเบื่อเบื่อไปแล้วเรา ขึ้นเบื่อเบื่อไปแล้วเราเบื่อเบื่อเดี๋ยวจะมีใครมาทำก็อารมณ์ใจเพียสักเป็นโอ้ว่าเขาทำผิดไปเลยบอกพี่ใด
วันใดถ้าโอกาสดี อ้ายที่เฝ้าไปทันใด จะไปกอด
จะไปดูซอกคอ3 วัน ตำแหน่งอะไรก็เมียพี่เหมือนกัน
ความสัมพันธ์สองเรา
เฮ้ยเฮ้ย
ใครว่าชั่วก็สร้างหัวชาวบ้าน
โอ้ย
ก็ อายหน่อยอย่าถือว่า
ทรมาน
ทรมาน
ยังต้องการ
ยังต้องการตาหวานอย่าน้อยใจ
ตาหวานอย่าน้อยใจ เป็นยังไงตัวเป็นยา จังไหนตัวเป็นยาบ่ไม่บ้างบ่บ่หัวจะเด้อบ่รอยใจอายแน่นอนพี่บ่รอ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 พี่บ่รอตาจอบลอยลงบาท
คิดถึง นมยานยานทุกแรงเศร้า
บ่มีดอกนมย่านมีแต่นมใหญ่ เขาไปเห็ดไปหมดแล้ว ศิลปะ อีสานใต้ ถ้าเราจะไปประเทศกัมพูชา ขอบคุณแดนเซอร์สาวสวย เอ้า ยายแม่บัดยายแม่ ศิลปะอีสานใต้ ยังบ่ สุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษยางคำ อุบลราชธานี มีอยู่พระปรายรักษาผมไว้น้องพี่ วัฒนธรรมมีประเพณีพันพระแม่เยอะ อย่าลืมดินลำเนา เลี้ยง ว่าเรามาจากไหน
เอามาอีกมาอีก
ลืมน้ำใจที่ใครฟังแล้ว ระลึก มันมีความหมายเพราะจับใจเป็นงานเป็นสิ่ง ถือว่าเป็นหนึ่งเพลงพื้นบ้านอีสานใต้เรา เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาอีกแล้ว เป็นรมอันเรืออาใหญ่ตัวอาใหญ่ ที่ผสม แค่สองลองเรา จังหวะกันตรึมกาโดตีกองสนุกไม่เบา บาบานเราอยากเอาไปเผยแพร่ สุรินทร์บุรีรัมย์ แม่บอยอุบลศรีสะเกษบางบานบางเกตว่าใหญ่ภาษา ขแม่ กันตรึมนิลาเมียนเจ็ดเนินผู้พี่เก่าแก่ให้ช่วยกันดูแลศิลปะเมืองอีสานใต้ ครับ
พอติ๋มมาแม่มาป้อนอาหารแม่
เศร้ามีแห้งลุกขึ้นมาไหม ครับครับ สุรินทร์บุรีรัมย์ แม่โอ้ยอุบลศรีสะเกษบอกบานบอกเทศบ่ใหญ่บ่สาแม่ กันตรึมนิ่งนาเมียนเป็นนานลูกพี่เก่าแก่ให้อยู่กันดูแล ศิลปะเมืองอีสานเติม เมื่อเราผู้สาวเก่าไปบายบาย ผู้สาวเก่าเนี่ย
ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆนะครับนะ หนังหมักตื้อยังอยู่นะหนังหมักตื้อนะ เดี๋ยวไปรับหนังหมักตื้อน้ำกันนะ
ตามใจแม่เถิดน้อง
อ้าวมาตามใจแม่เถิดน้องอย่าเฝ้าไปใส่ได้
ตามใจแม่เด้ออย่าเฝ้าไป